เรามาทำเคสนี้ให้เต็มที่ที่สุดกันนะครับพี่เต๋อ
ชีวิตคนไข้สำคัญที่สุด ช่วยกันนะดี
ได้ครับ
Tourniquet on.
วันดี เปิด skin
พอเสร็จ อาจารย์ครับ คนไข้ความดันตก
ทุกคนถอยก่อน
ออกมาก่อน ใจเย็นใจเย็น
บรรยากาศวันนี้นะครับ ก็ถือได้ว่าคึกคักมาก ๆ เลยนะครับ
รับรองครับว่าคู่ชกวันนี้เนี่ยเป็นคู่หยุดโลกอย่างแน่นอนนะครับ เพราะว่านี่คือการท้าชิงกันระหว่างเมสันจอร์แดนนะครับ เจ้าของตำแหน่งแชมป์โลกจากประเทศสหรัฐอเมริกา ที่บุกมาป้องกันแชมป์กับนักมวยดาวรุ่งมาแรงสุดๆ อย่าง
โอเคเปล่ายักษ์
ยอยักษ์เผด็จศึก
หมอมายังไงเชอ
เห็นบอกว่า ใกล้จะถึงแล้วนะ ใจเย็นนะเว้ย
มึงรีบทำสมาธินะเว้ยยักษ์ มึงจะขึ้นชกแล้วเนี่ย โฟกัสที่การชก เข้าใจปะ
เออ รู้แล้วนะ เออ แต่ว่า ขออยู่คนเดียวแป๊บหนึ่งได้ป่ะ
เต๋อ วัดความยาวของขาทั้งสองข้างซิว่าเท่ากันหรือเปล่า
ได้ครับอาจารย์
เป็นไง
เท่ากันครับ
พี่เต๋อลองเช็คอีกรอบได้ไหมครับ ดีว่ามันอาจจะเหลื่อมกันนิดหน่อย
ไม่เท่ากันจริงๆเลยครับอาจารย์ leg length discrepancy ครับ
ไม่เป็นไร ทุกอย่างแก้ไขได้ เดี๋ยวเริ่มใหม่
ฮัลโหลครับ
หมอเก๋าแล้วครับ คือ หมอเก๋าอยู่กับหมอดีหรือเปล่าครับ
เปล่าครับ พอดีผมออกมาทำธุระที่ต่างจังหวัดอะครับ ไอ้ดีน่าจะอยู่ห้องผ่าตัดนะตอนนี้อะ คุณยายาโอเคไหมครับ วันนี้แข่งขอให้โชคดีนะครับ เราก็อุตส่าห์สู้กันมานานจนคนยอยักษ์ข้ามเรื่องนั้นไปได้แล้วนี่
จะต้องร้องขอชีวิตมาเป็นแฟน with me ได้ไหม